สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยประหยัดเวลาการทำงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ให้เร็วแบบมีมาตรฐานมากขึ้นมาแนะนำครับ เคยสังเกตไหมว่ารถบางคันที่มีการพ่นซ่อมสีมาเนี่ย เราจะเห็นว่ามีปัญหาสีไม่เหมือนตัวถังเดิมนะครับ ทั้งๆที่ช่างนำชิ้นงานไปผสมเทียบสีมาแล้ว สีมีความเหมือนใกล้เคียงกับตัวอย่างชิ้นงานอย่างมาก แต่หลังจากการพ่นแล้วเนี่ย มองด้านหน้าสีดูเหมือนกันนะครับ พอมองด้านข้างสีกลับดูทึบกว่า ในกรณีนี้ผมคิดว่าช่างหลายๆคนอาจจะได้พบปัญหามาบ้าง และบางคนอาจจะแก้ปัญหาด้วยการพ่นสีใหม่ ซึ่งการพ่นสีใหม่ทำให้เรามีค่าใช้จ่ายอย่างมาก เสียทั้งเงินค่าสีและเสียเวลาในการทำงานใหม่ด้วยครับ วันนี้ผมมีตัวช่วยให้การพ่นสีมีความสะดวก และมีคุณภาพมากขึ้น นั่นก็คือ QMR หรือ Quick Material Regulator นั่นเองครับ Quick Material Regulator คือตัวควบคุมปริมาณสีอย่างรวดเร็ว ถูกออกแบบขึ้นเพื่อช่วยแก้ปัญหาในการใช้งาน และความไม่สะดวกในการทำงานของช่างมืออาชีพทั่วโลก ทาง SATA ได้พัฒนาอุปกรณ์เสริมตัวนี้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และความสะดวกในการปรับปริมาณสีตามความต้องการอย่างรวดเร็วและแม่นยำนะครับ โดย QMR จะมีโหมดการทำงานอยู่ 2 รูปแบบก็คือ โหมดใช้สีเต็มหรือเปิดสุด100%และโหมดใช้สีตามความต้องการที่ตั้งไว้ครับ จากในคลิปจะเห็นว่าจังหวะแรกที่เราทำการพ่นแบบเปิดสุดเนี่ยสีจะออกมาปริมาณมาก หลังจากที่กดปุ่มสีแดงแล้ว สีที่พ่นออกมาจะมีปริมาณที่น้อยลงตามที่เรากำหนดไว้เลยครับ ประโยชน์ที่ได้จากการใช้ QMR 1. การโปรยสี ช่างบางท่านอาจจะใช้วิธีการถอยปืนให้ห่างขึ้นจากชิ้นงาน อาจจะเป็นการเปิดลมให้แรงขึ้น หรือลดแรงดันลมลง ซึ่งนั่นเป็นเทคนิคของช่างแต่ละคน แต่นั่นเป็นการสิ้นเปลืองสี และทำให้ผิวของชิ้นงานเป็นผิวส้ม สีไม่ประกายบอลและไม่สว่างเท่าที่ควร การใช้งาน QMR เข้ามาช่วยในการโปรยสีเนี่ยจะช่วยลดปัญหาเหล่านี้ได้อย่างมากเลยล่ะครับ 2. การพ่นขอบและช่องแคบๆ ในกรณีที่เราพ่นตามขอบของชิ้นงาน หรือช่องแคบๆ อย่างซอกประตูรถเนี่ย เราสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาสีไหลได้ง่ายๆเพียงแค่กดคลิกเดียว จะเห็นได้ว่า QMR ช่วยให้ช่างสามารถทำงานได้อย่างเร็วขึ้น สะดวกขึ้น และมีความสม่ำเสมอตลอดชิ้นงาน อย่างไรก็ตามในช่วงแรกนี้เนี่ย อุปกรณ์ QMR ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้กับปืนเพียงแค่ 2 รุ่นก่อน นั่นก็คือรุ่น Jet 5000 และ 7X 5500 นั่นเองครับ หากท่านใดสนใจติดต่อ สามารถติดต่อสอบถามกับทางบริษัท SS Advance Tech ตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยครับ สวัสดีครับ